เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอนแม่ขาหนูว่ายน้ำไม่เป็นค่ะแม่ กลุ่มแคร์ทอล์กพี่โทนี่แซ่วูดซ้ำบอกแตงโมเลิกน้อมนำคำสั่งสอนของเทพเทือกกปปส.ไอสันดอนแตงโมตื่นขอไถ่ถอนขออภัยพี่โทนี่ได้รับแล้วข้อความนั้นก็ยกโทษที่คิดทันนะโฉมฉายแม้ทักษิณยังพูดถึงเรื่องน้ำใจ เรื่อง mindset การเปลี่ยนค่ายทางการเมืองใครที่คิดว่าเธอยังเป็นสลิ่มเธอหายแล้วอย่าแทงทิ่มอย่าหาเรื่องไฮโซนัทหมอของขวัญปราดประเทืองแถมแตงโมถอดเสื้อเหลืองโยนไปไกล บักเทพเทือกก็หน้าหงายคนย้ายฝั่งอันแม่น้ำแม้ยากอย่างก็วัดไหว แต่ความคิดจิตมนุษย์ลึกสุดใจ เพื่อนตกน้ำปล่อยให้ตายในทาราพี่โทนี่น่าเศร้าสร้อยยกโทษให้ หากวิญญาณโมอยู่ไหนนะโมขาท่านนายกอภัยแล้วเรื่องนานมาโรคสลิ่มต้องใช้ยาคือความจริงถือว่าได้ชำระล้างปรับแนวคิดแต่บางคนบอกยังผิดยังตามขิงตกข่าวไงไม่อัปเดตยังติติงจนเขาตายแค้นยังสิงในวิญญาแค่กองศพวัดปทุมเลือดแดงฉานอันแรงกำยามทำงานก็ควานหากำอาจซัดเข้าไปยังเหล่าดาราที่พูดนำส่งภาษาหน้าเวที ให้คอยดูคุณพี่เหมียวคุณพี่ท็อปกำจะปล่อยหรือจะปลอบอยู่หรือหนี ศพวันนั้นหากเขาแค้นตามราวีเป็นเจ้ากรรมประเด็นนี้ลองทบทวน การสร้างกรรมด้วยการสอนให้ทำผิดจะย้อนกลับตัดชีวิตเหมือนลมหวนเคยฆ่าสัตว์ไปพรากเขากรรมก่อกวนอายุสั้นกรรมล้วนๆโดนเอาคืนเคยฆ่าเขาก็ต้องโดนเขาตามล่าเคยด่าเขาก็โดนด่ายากจะฝืนเคยขโมยก็โดนปล้นนั่งกลัวปืนเคยข่มขืนกรรมย้อนคืนโดนเหมือนกันหากไม่คิดกันแบบนี้ก็หัวแตกหาเหตุผลจนหัวแยกเรื่องสวรรค์เรื่องนรกเรื่องบุญบาปอัศจรรย์แรงย้อนกลับไม่ผกผันจงมั่นใจ เคสแตงโมกูก็คิดในชาติก่อนอาจฆ่าใครกรรมก็ย้อนหมดสงสัย ประเด็นนี้คนไม่พูดปัดไปไกล วงการสงฆ์มองเข้าไปใจเป็นกลางในยุคโน้นยุคเก่าก่อนมีชายหนุ่มเป็นคนดีเดินดุ่มดุ่มปรากฏร่างแถวที่โจรซ่อนสิ่งของแถวข้างทางก็โดนจับว่าอำพรางแหวนสร้อยทองโดนศาลเตี้ยรุมกระหน่ำตายอนาถเป็นคนดีมาทั้งชาติตายสยองเหล่าลูกหลานและคนวัดน้ำตานองไม่เข้าใจคนดีต้องมาตายไว คนที่มีทิพย์จักขุมองย้อนกลับชายคนนี้ที่ต้องดับเหตุไฉน ในชาติก่อนทำร้ายคนจนเขาตายกรรมสนองยากแก้ไขตายไม่ดีไปถามเลยพระพยอมให้สติได้แง่คิดหลายมิติอย่าเน้นผี เน้นกรรมด้วยจะเห็นว่าไม่ตายฟรี ที่ต้องตายเพราะเป็นที่กฎแห่งกรรม ผลการเข้าเครื่องจับเท็จยังไม่แจ้งอีแซนต้าก็แสดงแกล้งให้ขำอีตุกติกก็เถียงแม่ดูใจดำกูก็รอดูข่าวค่ำข่าวอรุณเพราะว่าข่าวแม่งพีคแล้วก็พีคอีกแรงทุกวันอีตุกติกทำคนฉุนไซโคพาธไม่สำนึกเรื่องบุญคุณแสนก้าวร้าวจิตขาดดุลคุณธรรมกลอนตอนนี้มาเน้นเรื่องกรรมอีกรอบมองหลายชาติมองตามกรอบอย่ามองข้ามจากเศร้าโศกจะบรรเทายามติดตามอุเบกขาเอาไว้ห้ามหยาดน้ำตาอีแซนต้ารวยระดับมหาเศรษฐีค่าทนายเงินมากมีไม่ผวาอีตุกติกหางานใหม่ในกะลาใครจะรับจะอีบ้าโดนด่านานให้ไปหาประวัติการว่ายดำน้ำของ5คนให้รีบตามมาสื่อสารไม่ก็โยนแม่งลงไปในลำธารแล้วคอยดูว่ายน้ำผ่านมากี่คนให้จับตาอีตุกติกเป็นพิเศษโกหกไหมผิดสังเกตปลดกี่หนหากว่าแม่งว่ายน้ำผ่านก็เตรียมโดนยำส้นตีนประชาชนถีบกบาลแค่ขึ้นเรือยังไม่พอว่ายน้ำด้วยอีตุกติกอีคนสวยอีสันขวานมึงตายแล้วมึงตายอีกอีเสียนมารคำมุสาสอบไม่ผ่านคลานลงรู จบตอนแม่ขาหนูว่ายน้ำไม่เป็นค่ะแม่
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี